สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาเล่นเกม Free Fire กันนะครับ
สวัสดีครับ
เราไปโดดร่มกันนะครับ สตาร์ทเลย
ไปเลยครับ
น้อง
Battle Royale.
อีเครื่องบินอย่างสวยเลยนะครับ
Style.
โดดไหนดีครับ โดดพีคเลยไหมคนเยอะดี ของเยอะดี
<laughs> ตามใจโน่เลย ดูหลังว่ามีใครไหม
โดดเลยครับโดด
หลังไม่มี
เว็บ กูจบโอ้โหขอบคุณที่ชม
ข้างบนมีนะมีคนมีคนลอยตามมารีบลงก่อนเลย
ชมไข่ เฮ้ยเพื่อนแยกไปสิ
แยกสีคนละทิศคนละหลังคนละหลัง
เพื่อนไม่แยกอะ
นายอย่าแย่ง เจอเหรียญเป็นอย่างแรกนะครับ
คือยานอ่ะนี่ผม
ปืนเปินไม่เจอเจอเหรียญ
เจอปืนแล้ว งานงอกเลยใช่ไหมครับ
เฮ้ยใครเนี่ยวิ่งขึ้นไปข้างบน ไม่เอ่ยชื่อ
พระเจ้าวิ่งขึ้นไปข้างบน โอ้ใครเนี่ย โอ้ใครมันวิ่งเล่นกัน
เออใช่
วิ่งเล่นที่สวนเหรอสวนหลังบ้าน
อืม
ล้มหนึ่งฮะล้มหนึ่ง
เอาปืนหมดปืนหมดยิงกันใหญ่แล้วระวังนะครับอุ้ย โอ้ยคนวิ่งกันบ้าเลยเฮ้ยหลบไป
ล้มสองฮะล้มสอง
หลบเข้าบ้าน
แตกครับแตก อือหือ ชื่ออะไรยังไม่ได้อ่านเลยอ่านไม่ทัน
เก็บของนะเก็บของเก็บของกัน
ไม่มีของเลย
อ้าวมี เอ็ก เอ็ม แปด อยู่ตรงนี้
<coughs> เอ้ยขอ
สนไหมอยู่ชั้นบน
สนมากครับผมชอบเล่น
มาเอา
เอ็ก เอ็ม แปด
มาเอามาเอานี่นี่
โอ้
อยู่ข้างบนนี่ไปไหนแล้วลงมาทำไม
ไม่เห็น เดินตกเดินตก
เออกระสุนใช้อะไรอ่ะ
<coughs>
ต้องเอากระสุนให้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหากระสุนเอง
กระสุนเนี่ยมี เอ อาร์ ป่ะ
ใช่อ่ะ ต่อมาสักหนึ่ง
เอาเลยเอาไปสองเลยอ่ะ
<coughs> ตะกิ้วไปละ ปรับ
ลงด้วย
ที่เสียงฝีเท้า
วุ่นวายมาก
เอ๊ะหรือนั่นศพโอ้ใช่ เมื่อกี้ผมเล็งไปนะ แต่ผมไม่รู้ว่านั่นศพหรืออะไร <coughs> เก็บของเก็บของเพื่อนอย่าแย่งเดี๋ยว โอ้เพื่อนแย่งหมดเลย <coughs> ยิงเรียกศัตรู
ชึบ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 ไปไหนต่อดี
ยาเก็บยาเก็บยาเก็บยา
ยังไม่เจอเจอผู้คน
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนยิงเอายิงเอาเลย
เพื่อน เริ่มยิงกันอีกแล้วนะครับ
เจอเหรียญไม่เจอยานะครับ
เจอปืน แต่ใช้ไม่ได้แคนนอน <coughs> เพื่อนไปไหนอะ เจอเหรียญ เหรียญไว้ทำอะไรได้ครับเนี่ย ไปเอาตู้แล้วตู้อยู่ไหนครับเนี่ย ไอ้ใครยิงใครยิง ใครยิงใครยิง ใครยิง
คนวิ่ง
เพื่อนยิง นั่นแหละเพื่อนข้าไปหนึ่งโอ้ย
เอาเอาเอาโดนโดนโดน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปไหน
ตัว
แตกยิงอะไรนี่ อุ้ย โอ้กระสุนเรียบ thank you
ปุ๊บ
เอ็กแปดเอามาอีกอันหนึ่งสองอัน
ยู เอฟแปดชอบ
เฮ้ยคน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  แตกมันมากมันมาก ชื่ออะไรเนี่ย ยิงอย่างเดียวเลยไม่ได้อ่าน
ยิงอย่างเดียวไม่อ่านชื่อเลยนะ ไปต่อไปต่อเอ๊ะเราอยู่ในวงหรือเปล่าเนี่ย
อืมอยู่ในวงกลางวงเลยอู้ ดีจริงๆ
อ่า ตามหา sniper ไม่เจอ
<coughs> มีหนูเห็น นั่นแหละ
อืม
sniper
อ่าได้แล้ว
woodpecker กดค้างได้ด้วยนะ
กดค้าง
กดค้างยิงได้ด้วยอืมหมายถึง
อุ้ย
ใครยิงอีกหืมหืมหืมใครยิงใครยิง ใครยิงจะเอาให้หมด map
นี่
ยิงหัวซ้ำยิงหัวซ้ำ กระสุน เอ อาร์ เพียบเยี่ยม
ไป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 อยู่ไหนแล้ว
ไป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 ขึ้นบนหลังคาขึ้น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  ขึ้นขึ้นขึ้น
ได้ sniper หน้าหน้าหน้า
เฮ้ยน่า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 
มีคนยิงเอ้ยผมวิ่งผ่านหน้าผ่านตาม
ไปไหน ไปไหน
ไปไหนไปไหน
เอาปืนพกยิงขาเอาปืนอ่ะ
โดนไหม
พ่อข้าพ่อก็ยิงทำไม กำลังจะเล่นกับมันเลยเฮ้ยใครเนี่ย
อืม ฮะออกได้ไปหนึ่ง
อุ้ย เกือบตาย มันน่ะเกือบตาย
ดาว
อ้าวพ่อข้าเฉย
มีอีกนะ เห็นสองคน
มีอีกหรือ
ที่บ้านข้างหน้าเหมือนมีอีกหนึ่งนะ มีคนไปมาแถวนี้เยอะนะเนี่ย
เพราะแถวนี้เป็นของเยอะ ของเยอะจริงๆ เฮ้ยเสียงอะไรครับเนี่ย เสียงอะไรเนี่ย
ชึบ
เครื่องบินตก airdrop ตัวหน้าตัวตา ก็อย่าไปใกล้ airdrop นะ เดี๋ยวโดนทับอีก
<laughs> เคยละเคยละ
เออ
ประสบการณ์ฟ้อง
ขอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามา
โอ้โห เพื่อน โอ้โห เพื่อนโดนยิงแบบ เต็ม เห็นคน เรายิง หลง ใคร โอ้ย โอ้ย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 
นี่
ใครอะ
อยู่นี่ข้างกำแพง
ยิงไปยัง
ยิงอยู่ ได้แล้ว
เกือบตายเอองงมาหลายด้านจริงๆ
ดีนะที่พ่อช่วยทัน
<laughs> เกือบตาย
ไม่ ไม่ตั้งไอวอลไว้
ไม่มี ไม่มีไอโว
เอาไหม
มีไหมขอหน่อย
มีครับสี่ เก็บมาเมื่อกี้นี้เอง
หนูไม่มีเลยด้วย
ไอวอลคืออะไร
กดตรงกระเป๋าครับแล้วก็กดตรงอย่างนี้นะฮะ
อ๋อโอเคครับ
thank you ครับ ได้มาหนึ่งลูก
ใส่ ระวังไว้อุ้ยกลางวงเนี่ยโหกลางเป๊ะเลย รอล่าเหยื่อตอนนี้
<coughs> กลางเป๊ะ เขาต้องวงต้องมาจบตรงนี้แน่นอน ถ้าวงไม่จบผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เฮ้ยโอ้โหต่อหน้าเลย
โดนยิงต่อหน้าใช่ปะ
แล้วต่อหน้าด้วยพอดี
อ้าว
ดีนะเนี่ย คว้า sniper อีกนะโอ้โห ไอวอลเยอะมาก
อูแจ็คกิ้ว
เอาเหรอเก็บแล้ว
ไม่มีอีกโอเค ผมได้สองลูก
เอาไหม มีอยู่กันเยอะ
โอ้ airdrop ตกตรงหน้านี่
โอเค
<coughs> ใครมาเรียกแถวนี้บอก ไม่ น่าจะมีพ่อหนูเจอปืน sniper
sniper ดีไหม เอ๋
จาก airdrop อะ
มีคนยิงกันมีคนยิงกัน
ไม่น่าดีไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อกี้มีคนยิงกัน
ไม่เคยเล่น
นั่นนั่นนั่นเห็นจุดแดงไหม ใส่กันใหญ่ใส่กันใหญ่
เลือกค่าละหนึ่ง
ข้างล่างข้างล่าง
อุ้ยยิงไม่โดน สิบสองนะน่าเจ็บนะน่ะ
อุ้ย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 
โอ้ตัวตึง ตึงเปล่ายังไม่รู้เลย อยากเสียดู
โอ้ยอุ้ยโดน
ไปไหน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  <coughs> อุ้ยมันมีหลายด้านเลยนะน่ะซ้ายขวาซ้ายขวา
โดนล้อมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนแล้วโอ้โดนจริงด้วย
ข้างหน้ายิงให้แตกก่อนเถอะ <coughs> ตัวตึงนะน่ะตัวตึงนะน่ะหืม
หลบหลบข้างในก่อน มีสองทิศนะระวัง
เห็นแล้ว ยิงใครจ๋า ยิงใครจ๋าอีกทีหนึ่งหนูตีมันตกแตกแล้ว เดี๋ยวข้างหน้าข้างหน้า มีระเบิดวะ สีเขียวอะ ไอโวเขียวอะ พ่อจัดการไปยัง
ยัง อืม ยัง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 
ไอโวก่อนเดี๋ยว
หลับก่อนหลับก่อนยังอยู่ยังอยู่
โอ้
ตัวนี้ไม่ไม่ธรรมดานะ
ตัว <coughs> ตัวนี้ตัวตึกโอ้ยเจอคน แตก จบซะ
โอ้จบ
เรียบร้
เก็บให้แล้วเหรอ
อย สรุปคะแนนกันนะครับ
เรียบร้อย
ฟิง ผมฆ่าไปเจ็ดโอ้เพิ่งฆ่าเก้าพ่อฆ่าเจ็ดโอ้พ่อฆ่าเท่ากันเลย เพื่อนอีกคนหนึ่งฆ่าหนึ่ง โอเคครับ
โอเค